น้องจะเป็นยังอะนะ
ไผมามันก็เป็นแนวนี้แหละ
เอ้า คือว่าในนั้นน่ะนะ
อ๋อน้องพี่น้อง
เป็นอะไรอายบ่อายกล้องบ่หรือแนวใด
บ่แม่นติ
บ่อายนะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นดอก
มาหันหลังใส่เลยพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ หันข้างใส่ปิ้งปลา ปลา อ่ะเนาะพี่น้องเปิดภาพมาตอนนี้เนาะพี่น้องขาลงมาว่าซั่นซะเนาะตอนนี้ก็แวะเยี่ยมยามทางน้องบุญทวีเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะทาง อ่าอาจารย์บ่าวจอนแล้วก็ทางบ่าวน้อยนำเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุสุคนเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยเชียงรายคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ และพี่น้องเอ้ยมาฮอดจอดเทิงเนาะอ่าบ้าน อ่าน้องบุญทวีเพิ่น คือสิมาเขามาเยี่ยมมายามเพิ่นก็ตั้งแต่ขึ้นมาเพิ่นแหละเยี่ยมยามก่อนเนาะขาขาลงไปก็เลย มาแวะเพิ่นจะเลยจังหน่อยก่อนพี่น้องเนาะเอาของมาฝากเพิ่นมาม่ากับปลากระป๋องพี่น้องเนาะพอได้เพิ่นต้มลวกกินมื้อแลงนี่แหละ
ดีใจน้ำน้องเพิ่นหลายๆเนาะ
<laughs> โอ้ มีเสาระบาดเลยเนาะโอ้ เอ่อโต สองสี่หก
สบายดีเด้อเจ้าเด้อ
โดยสบายดีทางอาจารย์พร้อมสบายดีทางบาจรพร้อมโดย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวน้อยเชียงราย
โอ้ดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะ
โดย อ๋อ
ได้เสาเฮือนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เสาบักใหญ่เลยบัดพี่น้องเอ้ย
ถือว่า
เออ
อ่ะเนาะเป็นบุญของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่มีอิฐบล็อกน้ำเนาะ
ว่าโอ้
อิฐบล็อกพร้อมพี่น้อง
บล็อกก็มีบาทนี่ทางใดเด้นี่เนาะทั้งบล็อกทั้งอันตีนเสานี่จาน
ทางนี้กับเบาลี่นี่ก็ได้
โอ้บอลีเบิดเลยบ่
แมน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 
โอ้โอ้
เนาะ
เออโถ่
อ่าอิฐบล็อกพี่น้องเนาะดีใจน้ำน้องเพิ่นคือกัน
แม่
อ่าเมื่อนั้นก็พากันตัดแน่นแน่นแน่น
ดีใจดีใจ เฮ้ย ตัดมาเฮ็ดหยังอะนะ
ต้นไม้เด้เอาเอาลงเด้บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิปลูกเฮือนบ่ทันบ่หรือว่าจังได้เนาะ
โอ เฮ็ด
เอา
ไม้เส้นไม้
ก่อน
อ๋อเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งทางน้องเพิ่นอยู่เฮือนบ่
โอ
คนอยู่เฮือนอ้ยู่บ่นี่
สบายดีเด้อ
สวัสดี
สบายดี
อ่าโถ่
เฮ็ดหยังหำ
เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหยังบ่
มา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 นั่งพี่ดู
เอาสบายดีเนาะ
สบายดีสบายดี
โดยมาสายฟ้าแลบ มาพี่บักละ
สายฟ้ารับ สายฟ้ารับ
อืม
ไปเห็นยังอยู่เจนะ
เป็นอะไรน่ะ
ฮะ ยังคือ
เป็นอะไรคือเป็นนางลี่อยู่แจผู้
เป็นได้ได คือมื้อนี้คือเงาๆหงอยๆเป็นได้ได
อ่าแปลกแท้
แปลกแท้
เอามากล้วยนะบ่าวเอามาแต่ เซโปนเด้อ บ่มประมาณมื้อ
ของฝากเซโปน
ประมาณมื้อสองมื้อก็น่าสิโอ้อันนี้สุกแล้วเหรอวะอันนี้
สุกแล้วบ่
สุกแล้วเด้นี่เนาะ
ล้างล้างหน่วยนะ
โอ้ มากล้วย
อ้าวแม่มากับปลากระป๋อง
มากล้วยหยังนี่ก็เจ้าห้องเนาะ
โอ้ย
มา
กล้วยหอมบ่
แซ่บได้มะกล้วยมะกล้วยนี่น่ะมะกล้วยหอมบ่วะนี่เนาะ โอ
แม่นๆกล้วยห้อม
คักๆๆมะกล้วยหอมพี่น้องเนาะ
เออ
หาม
อามเอ้ยเป็นจั่งใดน่ะ
เอ้า
เป็นหยังอะน่ะ
น้องจะเป็นหยังอะน่ะ
ให้มามันก็เป็นอันนี้แหละ
เอ้า คือว่าแนวนั้นน่ะนะ
อ้าวเนาะพี่น้อง
เป็นอะไรอายบ่อายกล้องบ่หรือแนวใด
บ่แม่นติ
บ่อายนะ
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นดอก
มาหันหลังใส่เลยพี่น้องเอ้ย
อื้อฮือ หันข้างใส่ปิ้งปลา <laughs> หันปิ้งปลาเลยบัดนี้
ไผมาหาเจ้ามื้อนี้
มีบ่ตะกับบ่เวียด
บ่าวต้ากับบ่าวเวียด
ก็บ่เวียด
เลย
โอ้ บ่ว่าสิหันหลังให้กันแบบนั้นเนาะ
<laughs>
บ่าวเวียดบ่าวต้ามาก็เฮ็ดแบบนี้บ่
บ่เว้านำ
บ่ลาวอันน้องเจ้าหั่นน่ะ
เลยเว้า
หันหลังแบบนี้เลยหรือว่า
บ่
บ่หันหลัง
เว้า
บ่นำ
เอ้าน้าบ่าวมาเป็นหยังคือบ่อยากเว้านำน้าบ่าว บ่
<laughs> เป็นหยัง
ยังบ่รู้
บ่ฮู้กัน
อ้าว
ตายบัดนี้ <laughs>
มันมันก็บ่คักปานใดแหล้ว เอฟ ซี เพิ่นสิ ว่าให้แหละ
แม่นแหล้ว
เนาะ อ๋อพี่น้องนำคือกันแหละนี่เนาะ
โอ้นำคือกันเนาะ <laughs> ครับ
เฮา คือ เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ อ่าเคยถ่ายน้องเพิ่นอยู่นะพี่น้องเอ้ยเนาะมา
แม่นเคยถ่ายอยู่
ก็คือมาช่วงก่อนๆน่ะ เนาะมาประมาณเทื่อสองเทื่อสามเทื่อละมั้งนี่ เออ
ไปถูกหยังมา
พอมามื้อนี้เพิ่นว่าหันหลังใส่กัน เนาะ
เครียดกันหยังน้อ
อืม
<laughs> ซังกันหยังเด้เนาะ <laughs>
สั่งน่ะบ่าวบ่หรือแนวใด หันหลังใส่กันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขมังกันเลย <laughs> ถ้าน้องใจแล้วขมังแล้ว
อืม อันนี้ก็ขมังคือกันแหล้วสำน้องชายแล้วนี่ เออสร้างเทพื้นบ้านว่าบ่นั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ว่าขมังเราอะ จะเฮ็ดจังได๋ล่ะบ่าวเอ้ยเราอะ
เออ
อันนี้คือกันแล้วขมังคือกันแล้วน่ะบ่าวก็ได้
<laughs> จักแนวเว้าแล้วบัด
เนาะ มาเลยหันหลังให้กันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แมงแคง
กินข้าวแลงกับหยังครับ บ่ทวี ยังบ่ได้กิน
หอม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 
กินยากจะได้แมงแคงเนี่ย
หอมแมงแคง ปัดตกกินเลยบ่น่ะ
อ๋อแต่เอาเหี่ยวเหี่ยวใส่ปาก
กินเลยโลดแล้ว
<laughs> เหี่ยวใส่ตาเด้
โอ้เกือบ
เกือบเลย
อ๋อเมื่อกี้นี่เกือบว่าเข้าปากนี่เหี่ยวมัน
อ่
<laughs>
ออกมา
า
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะหอมๆเลย
หอมหอม หอมอีหลี
มันแค่มันก็บ่ขายแล้วบ่ตา
แมงแคงนี่มันก็ข้อแล้วเนาะ
เจ้าหาให้น้าบ่าวได้บ่ บ่น้าบ่าวสิเอาเงินให้ เด้อ
ไอ้โคมมี
โคมบ่มี
บ่มีบ่
บ่
หลายบ่
ลายอยู่ไอ้โคม
โอ
โอ้
้
หาไว้โลดน้าบ่าวสิมาซื้อเอานำเด้อ
ได้การ แม่นแม่น ข่อยมัก
มาแต่มาตากแล้วก็เอากินมันนี่
อ่า อื
อืม
อยู่กกหัวมันมี
ม อืมอืมอืม
เฮ็ดได้เอาเฮียงเอาบ่หรือว่ายามเอายามกลางเว้น
เอาเงินไปเอา
คันว่าได้น้าบ่าวสิซื้อหั้นนะ
แต่ลาย
น้าบ่าวอันอยากป่น จักสองสามโตก็ได้ดอกเนาะ
เออ
ป่นใส่อัน
แซ่บ
อันอิหยังวะใส่ใส่อันใบผักบัวบ่
ใส่ใส่หยังก็ได้คือกัน
ใส่ผักเทียมเนาะ
อืมแล้วแต่ผู้มัก
สองสามโต
อืมสองสามตัวก็ได้
สับตัว
ป่า
แล้วก็นี่บัดนี้หนึ่ง
ช่าง
หนึ่งพักยอดค่าตะกี้ก็ดอกเฮ้ยไปได้ไดนั่นถึงหมกพริก
ออกลิ้นเลย
<laughs> ถึงของแท้ถึงโตของแท้พี่น้องผม
เออ
โอ้ย
พอหมกพริกมันบอกแน่
โอ้แต่พอ
หมกพริกมันเต็มอยู่แดงยังเครื่องอยู่
มาพี่น้องเอ้ย
มาดเบิดมาดเบิดปาก
ลิ้นหาดเบิดกินข้าวบ่แซ่บ
มาดเบิดปากมาดเบิดลิ้น
แรงเลย
กินกับบ่แซ่บแล้วมื้อแลงนี่
วายมาลิ้นหาดแล้วแหละเผ็ด
อ๋อ
มองมองมองอันปากคอยบาดพอดีเลย
วาย
อ่า
กินโคตรแห้งเลย
กินขนาดกินยังแห้งนะนี่แสบเบิดดังนี่
เนาะ พี่น้อง
ผูกมือนะบ่าวจนแดงแล้วบัดนี้ไปจับมันจับอยู่นี่จับในกระเป๋าแสบดังจะจ้อย
ช่วง ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะมันมันสิบ่รักเนาะ
แม่นแม่น
แม่
แม่นแม่น
อ่าปีกมันเปียก
ปีกมัน
เปียก
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เปียกเลยบ่ค่อยบิน
มันเปียก
คันว่าอ่าปีกบ่เปียกนี่คือแบบจับมันบ่ได้ดอกแมงแคงเนาะ
ปานใด แม่
มันอยู่ต้นหมากแงวต้นหมากข้อเนาะ
อ่า แม่นแม่น
ต้นมะข้อดิต้นมะข้อ
มันมักอยู่ในต้นมะข้อเนาะ
ต้นสองต้นต้นนั้นยังมีใบมันก็มี
บ่กลางกลางคืนอัน <coughs> อันเจ้าก็ไปก้านเนาะมันจังบ่ลัก ไปไปเยืองเอาบ่มีโคมบ่
บ่มีโคม
บ่มีโคม
อื
ส่วนหลายก็มีคนไปหาก้านหาเหยื่ออยู่บ่
ม
บ่
มีแกงบ่ค่อยมีบ่
เจ้า
ไปก็ไปแต่หน้าเขาเองบ่บ่ไปหน้าผู้อื่น
อ๋อ
บ่ได้ไปหน้ากันบ่ได้กะหน้า
อ๋อแบบว่าบ่ได้ไปหากินอยู่นากัน
เลยการหน้าไปหน้ามัน
ไปหากินนาไผนามันอ๋อ
เลย
มีหลายอยู่เนาะอืมแบบการอยู่จ้ะมานั่งไปนะเฮ้ยล่ะสายฟ้ามานั่งเพ่มานั่งใกล้ๆกันเพ่อืมอย่าห่างเหินหลายเฮ้ยเมื่อเอิ้นน่ะบ่าวมาใหม่คือเก่าเลยเจ้าก็สิได้เห็นหน้าข่อยดุอยู่อืมมารอบนี้เพิ่นเปลี่ยนไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าจื้อบ่
จือ
ชื่อหยังนี่
บ่จือสื่อจือคน
อืมอันนี้เด้
จือบ่จือ
ไผเนี่ย
บ่วะ
ว่าหยัง
บ่ยังว่าลืมสื่อเลย
แต่ว่าจื้อคนบ่
เลย
อันนี้เด้มันนวดนี่บ่จื้อบ่
บ่จือ บ่จือบ่จือ
บ่จื้อ
แต่จื้อคนบ่
เลย
อาทิตย์หนึ่งมาหาเพิ่นเทื่อหนึ่ง
แม่น
เพิ่นละบ่จื้อพี่น้อยเนาะ
บ่เจอพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าอาทิตย์ละครั้ง
จื้อแต่เบาลี่กับเบาเตียง
เลย
อืมเอาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าในในทีมงานนี่คือแบบเบาลี่กับเบาเตียงคือแบบเพิ่นมามาแบบคุมื้อพี่น้องเนาะมีมื้อนี้บ่เพิ่นบ่ได้มา
บ่สองมื้อ
สองมื้อแล้วบ่บ่ได้มา
เลย
เออ
มันว่ามื้ออื่น
มื้ออื่นบ่เพิ่นสิมาอืมเบาลี่ประมาณ
มื้ออื่นส่ง
เอ่อวันวันที่สิบหรือวันที่สิบเอ็ด
บ่รีบ่มื้ออื่นส่งบ๊ายบาย
พี่น้องครับ บ่
เลย
เพราะว่าเราติดเวียกติดหยังเด้อยู่ทางบ้านพุ่นพี่น้องเนาะก็เลยแบบอ่าบ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นหั้นนะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอ่อเฮาก็คือกันนั่นแหละนี่ฮะก็ลงมาแต่ยกบ้านน้องน้ำแล้วเรียบร้อยก็พากันเดินทางกลับพี่น้องเพราะว่าอยู่กันหลายมื้อเลยเนาะ
แม่นแม่น
อยู่กันหลายมื้อแล้วก็คือแบบกระเป๋าก็เริ่มไฟไหม้แล้วพี่น้องเนาะ
<laughs> แล้วไปแล้ว
ใหม่เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง
เออ เริ่ม <coughs> เริ่มใหม่จนกรอบเลยเนาะอืมก็เลยว่าหวนลงมาก่อน เนาะ คันว่าอยู่พุ่นน่ะเนาะหา หานอนบ่ได้เช่าบ้านพักคืออยู่เนาะ
แม่นแม่น
แม่
ก็สิได้อยู่
เฮาชื่อแต่แนวอยู่แนวกินน่ะนะพี่น้องเนาะ
โดย
ค่าห้องก็ อ่าคืนละหนึ่งแสน กับห้าสิบพันกีบพี่น้องเนาะ
ขึ้นแล้ว
อ่าเพิ่นขึ้นแล้วแต่ตอนนั้นยังว่า
แสนซาว
แสนแสนซาวเนาะเตียงคู่สองคนก็หารกันพี่น้องเอ้ยอันนี้คือ
แม่น
เอ่อเพิ่นว่ามัน
อากาศมันร้อนเนาะอากาศมันร้อนมันหยัง
บ่ฮู้แหละ อากาศมันร้อนบ่หรือว่าจังใดหรือว่าค่าน้ำค่าไฟมันขึ้นบ่เพิ่นยังขึ้นน่ะนะ
แม่น ยันแม่น
เนาะ
โดย
เจ้าบ่มไว้ใส่กระสอบแม่นเด้อครับ น้องบุญ อันนี้นะอันมันมันจะชุกเมียนเอ่อชุกไว้ อันมะกล้วยนี่ เจ้าก็ได้กินบ่อยอยู่บ่มะกล้วย บ่ได้มักบ่หรือว่าจังไดมักอยู่บ่
บ่มัก
บ่มักกิน
บ่ค่อยมากินเนาะ
บ่มักกินหวานบ่ อ้าวบาดนี้
พวกนี้ได้สามมาม่าปลากระป๋องเลยได้มากินอยู่บ่
เอาให้
เรามากินแต่มือ
มากินทำไม
มากินแต่มีเด้ซะเนาะ
เด้ได้อยู่
โอ้เจ้าได้บักหนะ
รู้จัก
ฮะ กินเบิดบ่
โอ้
โอ้หมอนี่กำขมุบขมิบเลยพี่น้องเนาะกำขมับ
ใช่เหรอ <laughs>
โอ
คือได้นี่
้ยจะเป็นหยังนี่จะว่าเจอแมงแคงมันเหี่ยวใส่บ่จักอะ เนาะ มาบ่ป่าบ่ติง เอาพอตู้มาแล้วบ่
มาแล้ว
โอเคไปหาพอตู้ป่ะป่ะนี่
สบาย
สบายดี
โอ
ดีสบายดีเด้อ้
สบายดี
อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
สบายดี สบายดีพ่อตู้โอ้ย
อยู่ดีไม่แห้งเลย
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะ
มาก จักได้จักมือเลยเนาะ
อาทิตย์หนึง อ่าอาทิตย์หนึงแล้วเจ้าบ่ได้พ้อกับเฮานะ
เออ
<coughs> ตั้งแต่
พอเฒ่าจะมาคุมือ
เมื่อเมื่อเฮามาจอดน้ำบาดาลน่ะมาเจอเราอยู่ในนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็
เมื่อคืนนี้
อ่าเฮาก็บ่ได้มา
เมื่อคืนนี้ย่านแห้งเอาลานฮุบลานมือนอน
เฮ้อ
โอ้
คือว่าแนวนั้น
เป็นหยัง
ฮู้แล้วฮู้แล้วข่าวกับเจ้า
ย่านข่าว เออ
อ๋อ
ที่ว่าลักพาโตเด็กน้อย
เออ เออ
เนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้
อืม
เออ
อ่าก็เจ้าสิไปแจกขนมแจกขนมแล้วคือแบบเจ้าก็สิเอาจับเด็กน้อยไปเลย
อืม
เนาะ อ่าระวังเด้อระวังเด้ออันสายฟ้าแลบ
แม่นแหละ เออ
เออคนแปลกหน้าเจ้าอย่าอันนั้นเด้อ
แปลกหน้า
สองคนเจ้าเด้อ
ครับ
ผู้นี้เขาจอดรถน้อยๆมาเอาขนมก้อยแก้วไปผู้นี้เขา
อ่า
แม่น
เอาเลย
แม่นอยู่ติดหนทางครับ
อ่า
อ่าอันตรายได้แบบ
แม่น
คนแปลกหน้าแบบ เฮาเฮาบ่เคยรู้จักกับเขาเขา
เราบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อืม
เออ
สมมุติว่าเขาว่าเออหามหามมาพี่มาเอาขนมนำมาบ่าวพี่มันมีหลายรูปแบบใดเนาะประตูเนาะ อืมเจ้าก็ เอาหลานเมือนนอนนำก้อน
เออเอาเมื่อ
เออเอามือนอนนำรถ
อ่ามันคำเลยจับไก่
มันเบิดมันจะ
ไก่ เอ่อโอ้มันมีคอกมันอยู่เนาะไก่เนาะ
เออ
แต่ละปีมีตลอด
แต่ละปีมีคนแบบ มันก็มีข่าวมาเรื่อยๆแหละพี่น้องเนาะ
เออ
แบบว่าข่าวเอ่อเพิ่นจับเด็กน้อยแบบนี้นะพี่น้องแต่ว่ามันมันก็เป็นข่าวจริงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นข่าวจริง
ที่ที่เราเห็นนั่นอยู่
เขาว่าลักษณะหนึ่งเขาเบิ่งในโทรศัพท์นั่น
อืม
มีผู้เฒ่ายุกสุกล่อลานไปเลย
อ่า
ไปเขาเห็นแล้วเขามาจอดรถจึ๊ก ไปประตูออกมาผู้หญิงออกมา
อ่า
ออกมาถามว่าพ่อเฒ่าทางต้นนี้ไปทางใด
อ่า
ทางเส้นนี้ไปทางใด
อืม
แล้วเพิ่นก็ยื่นว่าวน้ำสาวอันนั้นแหละ
เออ
อืม
ผู้หญิงนั่นลงมาถาม
เออ
อืม
หมอหนึ่งไขประตูรถลอยออกมาโจมมาเด็กน้อย
อ่า
เอาเข้ารถเลย
แถว
เฒ่านี่ว่าหาลานบ่เห็นเห็นแต่ล้อเป่า
อ่าบ่เห็น แถวเขตปากเซพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นอยู่
เออ
เห็นอันสาวแคเอาลงอยู่พี่น้องเนาะเด็กน้อยแบบถูกเขาเจ้าอัน
จักมันอยู่เขตใดอันนั้น
ลักพาโต
เออ
แบบว่าถูกบาดเจ็บเลยคนน้อยน่ะก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
แต่ตอนนี้เราก็มีแต่ระระวัดระระวังไว้เนาะ
ระวังไว้ดีกว่า
ระวังไว้ดีที่สุดแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่ายามกลางคืนนี่แฮ่งอันตรายพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเขาบ่เห็นคนนี่ เขาก็มา เออสมมุติว่าเขาเห็นอันเด็กน้อยนี่เขาว่าเออบ่มีพ่อมีแม่เขาก็จอดรถจึกแล้วก็ให้
เออ
เพราะว่าแล้วมากันหลายคนเด็กน้อยเขาสู้บ่ไหวเด้เนาะ
เอ้ย
อืมจับไปโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาว่ามียาสลบเขาท่าใส่เงิน
แม่นมีมี
อืม
เขาเขาเอาเด็กน้อยขึ้นรถแล้วเขาถิ่มเงินลง
มีมี อืม
อีน่านั่นเห็นเงินแล้วไปเก็บเก็บแล้วก็สลบนั่งลงกับพัน
อืม แม่นจับขึ้นมาแล้วก็
เออ
ล้มตึงไปเลย
นับมาเบิ่งนั่นนี่นะเบิ่งแล้วมันก็
เออ
แบบอ้ายมันเข้า
แต่ว่าเขตชุมเฮานี่ยังบ่ได้มีเนาะพี่น้องเนาะ
ยังบ่มีเนาะ
ยังบ่ได้เห็นเนาะอ่าก็มีแต่ระวังไว้เด้อตู้เด้อ
เออระวังนะ
เอ่อลูกหลานเจ้าหั้นแหละ
โอ้ยคืนหนึ่งบ่ได้แล้ว
อันนี้อย่าดื้อได้เด้อ <coughs> อย่า อย่าไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะ
อืม
อ่า ไปหาลิ้นหาหยังมาไปเจอ
ไปเรื่อย
เออระวังเด้ออันนี้ข่าวจริงเด้อบักหล่าเด้อ
ไป
อ่าอยู่แต่เฮือนแต่ชานอยู่แล้วดีที่สุดแล้ว
แม่นเลย อยู่เฮือนคืนนึงเอาผู้เฒ่าเอามานอนนั่น
เนาะ
อืม
อืม
ไกลบ่บ้าน
โอ้ชีรักพุทธเขาเขาเมื่อนี่
โอ
คน้แล้วไงครับ
อืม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 โดยโดยโดย
ที่ทางแวไป
นั่นเลยระวัง
เนาะ
ทุกคน
มีแต่ เก็บเมียนดีๆและอัน
เออ
เนาะแบบว่าเฮาก็ล็อกเมียน อันแนวที่มันจำเป็นหั้นแหละตู้เอ้ยเนาะ
เออ
อ่าเพราะว่า
ไปว่าเนี่ย
ช่วงนี้ก็เอาหลานมานอนนำก่อนเนาะ
อืมเอาเมื่อแล้ว
แบบว่าเพิ่
บ่เอา
ไป
นอยู่กันสองคนแล้วโอ้เป็นตาย้านได้พี่
เมื่อบ่ได้
แม่นแม่น
น้องเนาะ
ลางเทื่อเขามา
แม่น
มีแต่
แม่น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 
ดู
สองอ้ายน้องนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
อ่าอยู่กันมาหย่อมมาแหย่มสองคนนี่โจ้
<laughs>
เฮือนบ่ได้มีเฮือนไผได้นี่
ใหญ่อยู่นำเนาะ
อยากกิน
เนาะ
ไม่อยากไปบ่เท่า
โยมันก็ใกล้นี่ก็ใกล้ปุ๊
อ๋อ
บ่บ่เท่า
เฮ้
ทางนั้นก็ไกลทางนี้ก็ไกลเนาะ
ใช่
นั่นน่ะ
ไปซะเฮากลับไปเด้อตู้เด้อเฮาลงมาแต่พุ่น
เอออ่ะ อืม
เฮามาแต่เซโปนพุ่น
แม่นเลย
เฮาก็เลยมาแวะอันร้านเจ้าแล้วก็เอามากล้วยเอาเมื่อบ่มเด้อร้านเจ้าว่าร้านเจ้าบ่มักกินว่าซั่น
เออ เออ เออยาบ่เฒ่าเจ้าเมื่อบ่มดอก
เออเออเออเอาเมื่อบ่มรถเจ้านั่นร้านเจ้าบ่กินว่าซั่นอ่าน้องบุญทวีว่าบ่มักสายฟ้าแลบก็บ่มักเนาะ
บ่มักกะยาประตูจะเอาเมื่อกิน
เอาบ่มักก็บ่เป็นหยังตู้เอามากินเอง
เออเอามาบ่ม
มากล้วยแซ่บได้ตู้
เออคักคักเลย
แซ่บมามากล้วยอันนี้นะมา
กล้วยหอม
มากล้วยหอม
เออโอ้ยก็สุดยอดแล้วมันกล้วยหอมอ่ะ
<coughs> แม่นแม่น
เออ
อ่ากินหอมคักปัญญาเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออ
อ่าบ่มบ่โดนดอกใส่อัน ใส่อันน่ะเมี่ยนใส่กระสอบเมี่ยนให้มันแบบให้มันฮ้อนเนาะ
เออ สามคืนก็สุก
เออสามคืนมันก็สุกแล้วเนาะ
อืม
แม่น
เอาขอมกขอบใจลูกหลานมาแหว
เออ โดยโดยโดยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออมาแหว
เมื่อหน้าเมื่อหน้ามาแวะใหม่เด้อตู้เด้อ
มาแหว มาแหวร้านพ่อตู้ก็ให้
โดยโดย
ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงมี
โด
โดย
สุขภาพเข้มแข็ง
ยโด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 ยเอาสาธุ
แล้วมันยืนมันยืนเอา
สาธุ
เออ
เจ้ากับมันเยินคือกัน
เอ
โดย
อ่าอยู่เป็น
อสาธุ
แม่นคือกัน
โฮมโพโฮมใจให้ลูกให้หลาน
อันนั้นแล้วยังว่า
เนาะอ่า
แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
<coughs>
ดีใจนำเพิ่นได้สาวเฮือนแล้ว
แม่น
เออได้เช่าเฮือนเลย
เนาะแล้วก็มีอิฐมีบล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ไรมาเบิ่ง
อ่า
จ้าจ้าอยู่ดีมีแฮง
หม้อไก่บ่
สบายดีเด้อโดยโดยโดยมาแต่ไส
เจ้า อ่าขอบคุณขอบคุณ
น้องชายพุ่น
อ๋อนี่น้อง
โดยโดยโดย
มาแต่
ชายบ่
โดยโดยมาแต่โพน
บ้านพุ่นละบ้านใน
อ๋อ
เพียนพุ่นแล้ว
อ๋อ
น้องชายแท้ๆบ่
จะอันนั้นน่ะ
บ่น้องชายลูกเอ้ยลูกน้อง
อ๋อลูกพี่ลูกน้องเนาะตู้เนาะ
ลูกเอ้ยลูกน้อง จ้าจ้าจ้า
อืมเชื่อชายน่ะลองกันเดียวเพิ่น
อ่า อ่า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 โดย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 
เพิ่นน่ะเป็น น้องพ่อเพิ่นเป็นน้องพ่อข่อย
อ๋อ
อืม
อ่าอยู่ดีมีแฮง
เพิ่นก็มาแว
โดยคือกันเด้อคือกันเด้อ
โดยโดยกันเด้อ
เจ้า
พ่อเด้อ
เจ้าเจ้า
เออ
โดยโดยโดย
เออ สุขภาพเข้มแข็ง
เมียบ่ทางหลังน่ะ
โดยโดยโดย
เออแม่นแหละ
โอเคสบายดีเด้อโดยเนาะ
โดย
อ่าเฮากะนี่แหละเฮากะลงมาฮอด
เออ
มาแต่เซโปนออกประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงปลายเนาะออกจากพุ่นไปหน่อยเนาะตอนนี้ก็ห้าหกโมงแล้วเนาะ
เออ
โดย
อ่า
มานี้
<laughs> อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะไปนะบ่าวกลับไปเด้อบัดนี้เด้อ
เออครับอ่ะ
เอ
กลับก่อน
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
อ อ่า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 
เออให้ลูกหลาน
โดย
ดีมีแฮงอยู่ดี
อยู่ดีมีแห้ง
อันนั้น
มีแฮงเนาะ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเออมีสุขภาพเข้มแข็งเด้อ
โดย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 เนาะ โด
โดย
สุขสุขคน
แบบอัน
ย
ลูกหลาน
อ่าเฮาว่า
อันน่ะแบบ อัน ประกาศอันน่ะแบบเด็กน้อยบ่ได้ถอกได้ทางบ่
เด็กน้อยเดินถอกเดินทางมาได้พอ
อันสมมุติว่า
คือแบบ
เว้ยก็เด็กน้อยเขาหลักเด็กน้อยให้เด็ก
คือว่า
เขาหลักเลยนะ
กลุ่มหลักเด็กน้อยน่ะ
หลักเด็กน้อยเด็กหยังนี่นะสมมุติว่า
กลุ่มหลักเด็กน้อยบ่
เออ
โดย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 
อื ม
เขาว่าเขา เห็นหดหลดเห็นหดเบอร์หลดเห็น
บ่ บ่
อืม
อยู่แถวเขตใด
จักเลย เขา
แถวโคดำคำสั้นน่ะเด็กเขาจับได้คนหนึ่ง
บ้านขัวดำบ่
หัวดำคำสั้น
โอ
คือใก้ล้แท้
เมืองไชภูทองเนาะแถวใกล้ๆบ้านจุมเฮาได้เนาะ
แม่นใกล้บ้านเราได้น่ะ
หัวดำคำสั้น
อืม
เขาจับได้คนหนึ่ง
เออ
บ่
ทางลงรักสามสิบห้าบ่
แม่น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 แหละแม่นแหละ
เออๆๆแม่นๆ
ไก่
แถว
เออ
เขาวะ
ใกล้ๆใกล้ๆกันเด้นี่เนาะ
ใกล้แท้วะ ว้าโตใกล้แฮงอีหลี
รถเขาแล่นไปทางไหนก็ได้เด้เขามีตีนยาวซับ
เออ
แม่น
ระวังเด้อซะเด้อ เอาใส่ผ้าแลบ เอาเว้าความจริงนะว่าเว้าความจริงเด้อบ่
เออ
เออ
แม่นว่าสิตัวเด้อนี่เด้อ
โดยโดยโดยแม่น
ยามนอนกลางคืนอยู่ช่องคนนี่วะนี่
เออ อืม
บ่ผู้เฒ่าเอาเมื่อน้ำเลย
เออเมื่อรถตู้
เมื่อคืนนี่ช่องมือแรงเลย
เนาะ เอ่อเรื่อง
ตอนเอ่อตอนเพิ่นนอนน่ะเพิ่นนอนเอ่อ
อืม
สองคนเพิ่นน่ะอยู่ดนแล้วบ่
เออโดนเติบได้เดือนหนึ่ง
โอ้
อืม
เอามันมีข่าวนั่นนี่ก็
มีข่าวแบบนี้ไผก็ย้านเนาะ
ปวด ปวดตู้ก็
แม่นๆๆ
ย้าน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 
เป็นห่วงหลานน่ะเอาเมื่อนอนนำ
เอาเอาเอาเนาะจังไดก็ระวัดระระวังไว้หั่นแหละเนาะไผมีลูกมีหลานเนาะพี่น้องเนาะเอา
เอออาเท่านั้นแหละเออ เออขอขอบมุกขอบใจ
โดย
นะบ่าวกับป้าลีเดอร์ไปเด้อเอาสบายดีน้องละไปไป
อ่าสบายดี
โดยโดยโดย